แต่ทีนี้พูดถึงบุคลากรทางการแพทย์เนี่ย มันก็มีประเด็นขึ้นมา เมื่อวานนี้เนี่ยรองอธิบดีกรมควบคุมโรคคุณหมออัษฎางค์รวยอาจินยอมรับว่า ผู้อำนวยการของโรงพยาบาลในจังหวัดสมุทรปราการท่านติดเชื้อโควิด สิบเก้า ยังไม่แน่ชัดว่าท่านติดเชื้อมาจากที่ไหนเนื่องจากท่านเป็นผอ.ใช่ไหมฮะท่านเป็นฝ่ายบริหารท่านมีการประชุมหลายสถานที่ พอยังไม่รู้ว่าติดที่ไหนก็ยังไม่ทราบด้วยว่าจำนวนผู้ที่ใกล้ชิดกับท่านแน่ๆชัดๆเนี่ยมันกี่คนกันแน่แต่ส่วนใหญ่คนที่ใกล้ชิดจะรู้ตัวและกักตัวเองอยู่แล้วสิบสี่วัน แล้วท่านก็ยอมรับว่ามันก็มีประเด็นที่มีรายงานข่าวออกมาในทำนองว่าผอ.ท่านนี้เนี่ยติดมาจากการที่พอเข้ารับตำแหน่งแล้วจัดงานเลี้ยงต้อนรับวันที่สิบหกมีนาคมแล้วมีบุคลากรทางการแพทย์มาร่วมงานมีการจ้างวงดนตรีเป็นลักษณะแบบนี้ภาพเนี่ยก็ถูกแชร์ต่อๆกันคุณหมออัษฎางค์รองอธิบดีกรมควบคุมโรคท่านบอกว่าท่านก็ได้รับรายงานเรื่องนี้แล้วเดี๋ยวท่านจะไปตรวจสอบดู ทีนี้มีบุคคลใกล้ชิดกับผอ.นะฮะ เป็นรายงานข่าวนะฮะโทรศัพท์ไปชี้แจงกับทาง Daily News ออนไลน์ บอกว่าภาพที่เห็นเนี่ย ยืนยันว่าผอ.ไม่ได้แหกกฎไม่ได้ฝ่าฝืนกฎตอนนั้นเป็นแค่การนั่งรับประทานอาหารกลางวันร่วมกันไม่ได้มีงานเลี้ยงใหญ่โตเอิกกระเริกวงดนตรีไม่ได้จ้างมาก็เป็นแค่บุคลากรภายในโรงพยาบาลเขาจัดการแสดงต้อนรับผอ.แล้วก็ร่วมร้องเพลงกันเท่านั้น อันนี้ก็เป็นคนใกล้ชิดของผอ.เนี่ยไปยืนยันกับทาง Daily News ออนไลน์ แต่ภาพนั่นสิฮะ ภาพมันจะค่อนข้างชัดที่ถูกส่งต่อและถูกพูดถึงกันงานเลี้ยงต้อนรับผอ.เป็นจุดหนึ่งของการแพร่ระบาดเชื้อหรือไม่